ความพิเศษของสุกี้ร้านเรามีความหอมกระทะผัดด้วยไฟแรงๆ ตัวผักเนี่ยมันมีความกรอบ เนื้อหมูนุ่มวุ้นเส้นหนึบมันเป็น combination ที่เข้ากัน ถ้ามาทานครั้งแรกเนี่ยแน่นอนเลยเนี่ยต้องแนะนำให้ทานสุกี้ไก่กรอบที่ texture มันจะกรอบๆหน่อย แต่คู่กับผักคู่กับวุ้นเส้นที่มีความเหนียวนุ่มเนี่ยรสชาติก็จะตัดกันครับ นอกจากรสชาติที่อร่อยอยากให้ลูกค้าได้ประสบการณ์ที่มันมีความอิ่มเอมมากขึ้นอร่อยมากขึ้นครับ สวัสดีครับผมกันนะครับกันชนะกันครับเป็นเจ้าของร้านประกายไฟสุกี้แอนด์คราฟต์ครับ จุดเริ่มต้นเนี่ยมันทั้งผมและ partner ของผมเนี่ยชอบกินสุกี้เหมือนกันครับแล้วเราก็ไปตระเวนกินสุกี้มาทั่วประเทศเลยเราอยากนำเสนอสุกี้เป็นของเราเอง จุดเด่นของเราเนี่ยจะเป็นสุกี้ที่ใช้ไฟแรงในการผัดทำให้ตัวสุกี้เนี่ยมีความแห้งแล้วก็วัตถุดิบที่มีคุณภาพเนื้อหมูเนี่ยเราก็จะคัดเนื้อหมูสันคอที่มีความนุ่มติดมันวุ้นเส้นเราก็เป็นวุ้นเส้นที่มีความเหนียวพิเศษน้ำจิ้มเนี่ยทำใหม่เองทุกวันทำให้ลูกค้าของเราเนี่ยกินแต่ละส่วนประกอบเข้าไปจะมีความรู้สึกหลากหลายมันเข้ากันอย่างลงตัวครับ นอกจากรสชาติที่อร่อยอยากให้ลูกค้าได้ประสบการณ์ที่มันมีความอิ่มเอมมากขึ้นอร่อยมากขึ้นครับ เราอยากได้อะไรที่มันตัดกับสุกี้ไปเลยไก่กรอบมาทั้งชิ้นเลยก็คือเราทอดสดใหม่ทุกจานทานคู่กับสุกี้ร้อนๆเหมือนกันผลตอบรับก็คือโอเคมากๆ สุกี้หมูกรอบเป็นหมูกรอบที่ทางร้านทำเอง สุกี้แห้งเนื้อหรือสุกี้แห้งหมูครับทางร้านก็หมักเนื้อเองชาติจะมีความนัวความเข้ากับสุกี้ ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่เนาะก็คือทางเราจะใช้วุ้นเส้นในการผัด บะหมี่ประกายไฟจะเป็นตัวบะหมี่สปัมครับผัดกับซอสสูตรพิเศษของทางร้านท็อปปิ้งด้วยเนื้อสะโพกไก่นุ่มๆแล้วก็มีไข่เป็ดออนเซ็น top อีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นรสชาติก็จะมีความนัวๆ creamy creamy หน่อย ส่วนอันสุดท้ายเนี่ยก็คือจะเป็นข้าวผัดสุกี้เราจะใช้ผักที่เวลาผัดสุกี้ครับ ผัดแห้งๆร่วมกับข้าวแล้วก็ top ด้วยไข่เป็ด ก็สุกี้ของเราจะเริ่มต้นที่129 บาทผลตอบรับค่อนข้างดีเลยครับก็คือมีลูกค้าที่เป็นลูกค้าประจำแล้วก็ลูกค้าขาจรเนี่ยเพิ่มขึ้นทุกเดือนทุกเดือนเลย ใครที่เป็นสายคนรักเส้นนะครับคนรักสุกี้มาทานที่ร้านไม่ผิดหวังแน่นอนครับผมร้านอยู่ที่แถวอารีนะครับพหลโยธินซอย 8 เปิดทุกวันตั้งแต่ 10:30 นถึง last order ที่ 2 ทุ่มสามารถติดต่อได้ทาง Facebook ประกายไฟสุกี้แอนด์คราฟต์ LINE @ประกายไฟครับผม